นี้นะครับเราจะมาแยกเก๊แท้นะครับสำหรับพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสี่นะครับดูยังไงนะครับเก๊แท้นะครับ อันนี้เพื่อนๆเทียบได้ไหมครับว่าองค์ไหนเก๊องค์ไหนแท้นะครับองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับเดี๋ยวผมไปบอกให้แล้วกันนะครับว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับ ไปกันเลยครับ
อันนี้ซูมให้ดูกันใกล้ๆไปเลยนะครับเป็นองค์เก๊นะครับองค์นี้ส่วนองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์แท้นะครับ เราดูยังไงนะครับอย่างแรกนะครับเราดูที่ ความคมก่อนเลยนะครับเห็นชัดเลยนะครับองค์เก๊เนี่ยมันจะไม่คมนะครับ แล้วก็ตรงขอบนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นสี่ปีหนึ่งสี่เนี่ยขอบเขาจะบางนะครับ ตั้งขึ้นเป็นสันนะครับอันนี้ขอบหนาเลยนะครับ ตัวม่านนะครับ ม่านเนี่ย อันเนี้ยเขาจะไม่ตรงนะครับถ้าเห็นชัดๆนะครับ มันจะมีการยกขึ้นนะครับไม่ได้วิ่งตรงนะครับ นะ ส่วนองค์นี้นะครับนี่นะครับวิ่งตรงเป็น เส้นตรงเลยนะครับแล้วม่านเนี่ย ต้องนับได้สิบเอ็ดเส้นนะครับเนี่ยลองนับดูหนึ่ง อ่านี่นะครับเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนซุ้มนะครับดูที่ซุ้มด้วยนะครับเห็นซุ้มด้านบนไหมครับซุ้มซ้อนสองสองอันนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูองค์นี้นะครับ ซุ้มเนี่ยตรงหัวซุ้มเนี่ยเหมือนซ้อนสามนะครับ นูนขึ้นมาตรงกลางนะ แต่อันเนี้ย จะนูนขอบสองสองเส้นนะครับตรงกลางไม่มีนะครับ แล้วซุ้มเนี่ยชนขอบเลยนะครับเนี่ยบาง บางองค์เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับ เขาทะลุขึ้นมาบนขอบนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเกยขึ้นมาบนขอบนะครับ นะครับแล้วก็มาดูที่ใบหน้าองค์พระนะครับเกศานะครับ เขาจะเห็นเป็นมีเม็ดเหมือนเม็ดพระศกอยู่นะครับบางองค์เนี่ยจะชัดมากเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ย จะทึบเป็นอันเดียวกันเลยนะครับใบหน้าก็จะไม่ติดด้วยนะครับนี่ยังมีใบหน้าเห็นไหมครับ พระนี่ขนาดห้าสิบกว่าปีนะครับ ก็ยังเห็นใบหน้าเห็นจมูกนะครับนี่นะครับตาก็จะ มนๆไปเลยนะครับปากก็ไม่มีนี่มีปากมีใบหูชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็จะไม่มีนะครับเพราะเขาใช้การแกะพิมพ์เอานะครับนิ้วมือนะครับนี่นะครับนิ้วมือ เราดูกันนะครับนิ้วมือก็จะทึบไปเลยนะครับ ส่วนฝ่ามือนะครับอ่านี่นะครับฝ่ามือ ข้อมือตรงนี้เราจะเห็นชัดนะครับของเก๊เนี่ยเขาจะไม่เห็นนะครับนี่ ข้อมือนะครับแล้วก็จะมีร่องคมลึกนะครับมีดูแล้วมีมิติ อ่า อันนี้จะเป็น ฝ่าเท้านะครับจะมีกำไลฝ่าเท้าด้วยนะครับเห็นไหม สองข้างมีกำไลนะครับองค์นี้ไม่มีนะครับเราไปดู ตัวยันนะครับ องค์เนี้ยเห็นไหม ยันเขาจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับแล้วก็ไม่ลึก นะครับเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนโค้งๆทึบๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นเป็นเหมือน พูดไงเดียมันเป็นเหมือน เบอร์เบอร์ครับทึบๆขึ้นมานะครับไม่ลึก นี่นะครับ แล้ว ตรงจุดนี้นะครับตรงหัวนะครับ เห็นไหมนี่นะครับตรงที่ปลายเข็มอยู่นะครับ จะมีเป็น หัวกลมนะครับเป็นจุดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็บางองค์เนี่ยจะเห็นตรงนี้ด้วย นี่ครับ ดูขอบตัดนะครับ นี่จะหนาเลยนะครับ นี้ก็ ดูดิ องค์พระก็เอียงนะครับองค์พระไม่ตรงอ่ะเห็นไหม จบไปเรียบร้อยนะครับกับ พระผงปากน้ำรุ่นสี่นะครับดูแท้ดูเก๊ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆดูกันดีๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเก๊เยอะมากเลยนะครับ